สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงานพวกนางโง่นะครับ วันนี้เตรียมรถเพื่อพี่ที่มาจากบุรีรัมย์โดยเฉพาะเลยนะครับ ที่จะมาขอถ่าย รถ ทีมงานพวกนางโง่ ตอนนี้ก็ได้ standby เตรียมรอเพื่อนๆ มาให้ครบอยู่นะครับ มาดูได้นะครับแต่ วันนี้ก็ ล้างช่วงนี้อยู่ในช่วงล้างนะครับ นี่อันนี้ของรถเสียจุกนะครับ อันนี้ของชูเกียรติ อันนั้นของอบนะครับ อันนี้รถเอ็ดมินรถเอ็ดมิน <laughs> เรียบเรียบเรียบครับรถเอ็ดมิน เดิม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 ก็พอ ไอ้นี้เจ้าของเขาไปหลบไปอยู่ไหนไม่รู้ ลมก็ยังไม่ได้แทนเติมเตลม ลมก็ยังไม่ได้เติมเลย โอ้ยอันนี้วลีเด็ดเขาอีกแล้วครับคันนี้ตัวแรงในตำนาน รถของช่างเอียวโดยเฉพาะ <laughs> รถของช่างเอียวเปิดตำนานโดยช่างเอียวคันนี้นี่ โอ้โห เป็นแสนเป็นล้านวิวเลยนะคันนี้นี่แต่ว่าอันนี้แต่ก่อนเป็นหัวอีที อันนี้ไปทำงานแป๊บเดียวขายของได้เครื่องใหม่เลย
ถ้าไม่ติดทีนี้ได้โครงใหม่ด้วย
ถ้าหากว่าไม่ติดลีนะครับได้โครงใหม่อีกต่างหากแล้วนี่ โอ้คนนี้ โอ้คันนี้รอคันข้างๆนี่ก็รอปลุกอยู่นะครับตัวเรงในตำนาน เดี๋ยวให้ดูเว็บเดียวนะครับดูเว็บเดียวปั๊บปั๊บเรงจริงๆคันนี้ตัวเรง อ๋อนี่นะครับกระบะในตำนาน แต่ก่อนก็ขับอย่างนี้เลยพวกผม ยังไม่ทันได้ทำแบบนี้หรอกครับ ของพอ ของคนแก่คนเฒ่านะครับก็ขับแบบนี้พอจะขับได้ แต่มาถึงยุคพวกผมก็อยากขับแบบสบายต้อง ใส่พวกแหนบพวกอะไร ให้มันนั่งสบายขี่ขับไกลได้ แต่ก่อนขับก็คันนี้ แค่40ก็สุดๆเลยครับ แต่ทุกวันนี้40ยังไม่สุดหรอกครับพวกผม ต้อง6-70ขึ้น ขับไกลๆ วิ่งทางไกลสะดวกสบาย อันนั้นรถเสียจอยนะครับเทเลอร์สีฟ้านะครับรถเสียจอยบ้านระเบาะ <laughs> ฉายาเขาเสียจอยจาตรีนะครับ โอ้ มาดูนะครับ โอ้โห โอ้เจอคันเหลืองนี่ก็มาไกลหน่อยนะครับคันนี้ มาจากหลังเขา งานสร้าง โครงคันนี้ก็เปลของเขาด้วย โครงจักรเพชรนะครับในตำนานเลยตัวนี้ ใส่วินหน้า6 นิ้วเครื่อง110
เปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน
ท่องานสร้าง
เปลี่ยนคันนี้ คันนี้นะครับ
คันหน้าคันหน้า
ใช้กัน
โอ้ คนนี้ก็น่าหีเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้ดูน็อตล้อครับ มันใส่สี่ตัวไม่รู้ใส่ทำไมเนี่ยสี่ตัว คันนี้งานค้ำหลังเหมือนกับค้ำวีทรงแบบ โดวีนะครับ อันนี้ก็เครื่อง ET 95เหมือนกันนะครับ ยัดสปริงตัวเดียวของเอ็ดมินยังไม่ได้ทำอะไรเลย รอแต่เงิน โอ้มอม มอม วันนี้เดี๋ยวชมการไลฟ์ ของ ตอนมารวมกันครบอีกรอบนะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดู